สวัสดีครับ พบกับรายการ JK.TV นะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการ โอ้ย ตก ระเบิดอนุสาวรีย์ creeper ซะเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับผมมีเวลาว่างซะเหลือเกินว่างจนแทบไม่มีอะไรทำนั่งไร้วิญญาณนะครับ <laughs> โอ้โห ข้างในอะฮะ มีวิญญาณ creeper อะไรเนี่ย วิญญาณซอมบี้เข้ามาอีก เฮ้ย เข้าไป โอเคฮะ เราก็จะมาดูชั้นส่วนอวัยวะเพศ โอ้ ทะลึ่งละ ทะลึ่งละ โอเคฮะ พูดสลามกเลย ขอโทษครับ ตอนนี้ครับเราก็จะทำการระเบิดมันเลยเพื่อยิงปืนใหญ่ขั้นนี้ บูม เลยฉะนั้นยิงแรงสุดๆไม่ได้ครับ ต้องยิงแค่พอประมาณฮะ แหลกแหลก เอาประมาณสักนี้ ว่าจะเลย โอ๊ย ตก วิ่งเร็ว ดื่มยาซะเยอะ บูม ตูม ตัวหรือเปล่า ไปไหนอะครับ โอ้ ข้ามหัวไปเลย โอ้วิญญาณนะฮะ วิญญาณ creeper ไม่สิงสถิตที่นี่เลย ไม่สิงสถิตที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอ้ เอ้ย ลืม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  โอ้ สำคัญเลยครับ โอเค บูม นี่อ่ะ โดนด้วย ล่วงเลยครับ สงสัยต้องประมาณสักห้ามั้งครับ ถึงจะมีความแรงพอที่จะสามารถทำให้ไม่ไม่ไกลจนเกินไป ปูม โดน ไอ้เจ๋ง หน้าเละเลย โอเคฮะ อีกทีหนึ่ง จะบูม ตูม โอ้ยล่วงเลย เจอท่าไม้ตายของฉันนะสิ เราจะรู้ กดอีกที หลายๆทีนะให้อนุสาวรีย์ให้พังไปเลย โอ้ โดนขาด้วย ขาแหว่งเลย เฮ้ย ตูม โดนเต็มเต็มครับล่วงเลยครับโอ้โห อุ้ย โอ้ยไม่ต้องเย็นเนี่ยอ่า อ่าฮ่าฮ่า กดติดไอ้ข้างหลังไม่ต้องสนใจนะสิ่งก่อสร้างที่ผมสร้างแบบเถื่อนๆนะฮะ ตูมโดน นี่ครับผ้ากำลังดีครับเกินไปกว่านั้นก็คงเลยครับ <sighs> จริงๆอีกที ตูม โอ้ล่วงเลย เอ่อ ตูม ไอ้ยะ โดน เดี๋ยวจะรู้เลย เฮ้ย อุ้ย นี่โดนล่วงครับ ไปหนึ่งดอก อีกทีครับผมไม่เอาแรงเกินนะแรงสุดไม่มันไม่ได้ครับมันจะเลย ตูม โป้งหน้าหายไปเลย ได้ creeper นะฮะอนุสาวรีย์ creeper วิญญาณก็ วิญญาณ creeper ก็ล่องลอยไปอยู่ที่อื่นฮะ เป็นผีไม่มีสารไปเลย ตุ่ม หน้าไม่เหลือ ลองแรงสุดดิ เลยมั้ง บุ้ม ตูม เฮ้ยไกลเกิน ลดมาสักลูกหนึ่งดีครับท่านผู้ชมครับ ตูม เนี่ยโดน โดน เฮ้ย อันนี้กำลังดีครับ บง ปุ้ง โดนนิดหน่อย เอ่อขอเปลี่ยนวงจรหน่อยครับท่านผู้ชม เอ่อต้องเปลี่ยนมาตรงนี้แล้วกัน เอ่อเอาไงดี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  เอ่อว้า โอ้ shit โอ้ผมไม่รู้ว่าจะเฟลหรือเปล่านะผมแค่เทสเฉยๆอ่า เทสเฉยๆนะท่านผู้ชมผมจะยิงให้ต่ำๆดูด้วยว่ามันจะได้ไหม เอ่อผมขอเทสสักครั้งหนึ่งฮะเขาชื่อว่าถ้าต่ำประมาณนี้ดูที่ว่ามันจะยิงได้ไหม เอ่อ เอ่อเอาอันนี้ขึ้นมา ไม่ได้ ต้องมีการเทสไว้ก่อนนะฮะ น้ำเมื่อไหร่จะหายรั่ว ไปซะ ไปซะ ปรับให้มันต่ำลงนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำอย่างนี้มันเพี้ยนนะครับท่านผู้ชมไม่เอาดีกว่าผมดั้งเดิมดีละ มันเพี้ยนเพี้ยนเลย อ่าฮะได้แล้ว มันเพี้ยนเหลือเกิน อ้าววางไม่ได้ อ่าทำการยิง ปุ้งแหว่ง ทิ้งโดนโดนโดนนะ โดนนะฮะคนดีของฉันถุย ไประเบิดพร้อมๆกันปุ้งไปไม่ทัน โอ้ยเฉียดฉิว เออ โทษทีนะที่ผมเลอเนื่องจากผมนี่เรื่องเลอไม่น่าได้ อ่าเตรียมเตรียมระเบิดยิง ปุ้งโดนหรือเปล่าวะ เป็นไรวะไม่ไม่แพ้เสียงแดดเลย ตาย กลับกลางคืน วิญญาณ creeper จะได้เกิดครับ ตัวซุปไก่สกัด โบ้ง เนี่ยโดนต้องทำอย่างนี้หรือเปล่าวะถึงจะให้มันยิงต่ำๆนะฮะ ลองเต็มแม็กซ์ เอ่อแล้วก็วิ่งเร็วๆใส่ชุดเกราะมาอย่างแน่นหนา ปุ้งเลย <laughs> แรงกว่านี้ไม่ได้ครับต้องมันเลยอยู่แล้วครับ ปุ้ง โอ้ยิงไม่โดนแล้วเริ่มยิงไม่โดนแล้ว <laughs> ทำลายอนุสาวรีย์มันเลยฮะ ลองวางอย่างนี้นี่ครับท่านผู้ชมอย่างนี้ อย่างนี้มันจะแปลกหน่อย ปุ้ง น่าหัวหายไปเรียบร้อย ทำลายส่วนหัวได้สำเร็จ ลองวางทีละสองนี้ แค่นี้ครับ ดูซิว่า โอ้โคตรแหลกเลย อ๋อแหลกโอ้ย อ๋อ ตุ้ม โดน เจ๋งเป้งโดนด้วย นี่ลำตัวเนี่ยจะยิงยากหน่อยฮะ โอ้ย เฮ้ยแหลกเฮ้ยไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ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 มือละมือละ ตึ๊บตึ๊บเหลือแค่ช่องเดียว นี่ครับวางอย่างนี้ว่ะ โป้งเลย <laughs> บอกแล้วเลย เลยแน่ๆลองวางทีละสองน่าจะดีนะครับ กลไกแบบใหม่ ล็อกล็อกเลียนแบบได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์ <laughs> ตุ้มโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ อุ้ย เกินแล้ว เอาวอนแล้วเลยดิ ตุ้มสปอนไม่ระเบิดฮะแต่พังแล้วครับ อนุสาวรีย์ creeper เริ่มพังฮะเหลือแค่ส่วนเท้ากับส่วนลำตัวนะฮะ ต้องทำให้มันทวีคูณขึ้นกว่านี้ ทวีคูณขึ้นเป็นสิบเท่า ปุ้ง แบงเรียบร้อย <laughs> เอ่อเพื่อให้ไม่ให้การเสียเวลาฮะถ้ามันระเบิดช้าๆวาง ที เอ็น ที ให้หมดเลย ทำลายกรงไปซะ ทำลายนะวาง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 แค่นี้ครับพอเลย เอ๊ะใครทักไลน์มา แป๊บนึงนะท่านผู้ชม บังคับปิด แทงโก้ ไลน์ อืม เฮ้ย นี่นะ วิธีขั้นสุดยอดวางระเบิดไปเลยโอ้ยเฮ้ยล่วง ปุ้ง เลย เลยครับต้องให้เล็งให้ถูกเป้าหมายฮะ โอ้ยไม่คันคันคัน โอ้ไม่เลยได้ไงเนี่ย อืมเอ้ย อืม วางวางวางแค่สี่ลูกพอ บุ้งโดน โอ้ย ไม่ได้ดังใจเลย เฉียดนิดเดียวเอง ห้าลูกอย่างน้อย โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลย สองลูก <laughs> โอ้ ไม่ได้หรอก อย่างนี้ลองได้เปล่านะ มันเลย แต่ว่าก็ดีนะทำลายหัวไปหมดแล้ว <laughs> หัวเลยนิดเดียว เออเราประมาณนี้ครับ ดูซิว่ามันจะได้ไหม ไปให้สุดขอบ แบง เย้ สำเร็จ ฮ่าฮ่าฮ่า creeper จะไม่มีอีกแล้ว ในโลกไหมครับ แต่ไงมันก็ยังมีอีกครับ หายไปเรียบร้อยครับ <laughs> ที่ เรียบร้อยฮะ อันนี้ครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ แค่มาบึ้มเล่นๆเฉยๆนะฮะ นั่นตอนนี้นะครับ ผมก็จะขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ